อายุ9ขวบนะครับ
มาเชียร์น้องวิวกันเร็วทุกคน
ก็ แข่งรายการแรกก็ได้ที่3
แบดมินตันชายไทยชิงเหรียญทอง
เป็น แชมป์เยาวชนที่ประเภทหน้าใหม่
เสื้อเหลือง
ไม่เคยไปแข่งที่ไหนมาก่อน
ส้ม
วิกเตอร์เซเซนนี่เป็นแชมป์ทุ่มแกรนด์สแลมแล้ว
แล้วก็
มีคู่แข่ง
แชมป์โลกแชมป์โทมัสคัพออลอิงแลนด์ก็ได้หมดแล้ว
น้องวิวค่ะทุกคน
คือความฝันของกุลวุฒิเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้อยู่3 เหรียญก็คือแชมป์โลกซึ่งได้แล้ว
โอ้ยจะได้นอนไหมล่ะค่อยคืนนี้
ครับ
เหลือออลอิงแลนด์กับ
โอลิมปิก
โอลิมปิกก็เป็นแชมป์ที่ยังต้องการ
ใช่ครับ แต่นี่ผมมาได้ข้อมูลเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ จาก คุณกำลาทองกรนะครับหรืออาปุกนะแห่งบ้านทองหยอดเขาบอกว่า
นี่
วิวเนี่ยเป็นคนที่
หนึ่งเดียว
มีทัศนคติในการเล่นแบดมินตันดี
ไทยแลนด์กุลณัฐ
มากๆตั้งแต่ ยังอายุแค่ 12-13 เขาบอกว่า ตามปกติเนี่ยถ้าเด็กช่วงนั้นนะครับก็มักจะ
น้องวิวก็เป็นตำรวจนะทุกคน
ซนวิ่งเล่นอะไรตามภาษาแต่อย่างวิวไม่ใช่ว่างคือ เปิด YouTube แล้วก็ดูการตีของใครคุณโกศินทร์ทราบไหมฮะ
ครับ
ดูการตีของวิกเตอร์อาโซเซนโดยเฉพาะครับ
ไอดอลมาโดยเฉพาะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อนะว่าวันเนี้ยเขาน่าจะตีกับทางวิกเตอร์อาโซเซนได้ดีนะครับเป็นคนที่เขาได้ดูวิธีการตีได้ศึกษาจากการเล่นอะไรต่างๆตั้งแต่
คู่แข่ง
คุณวุฒิยังอายุแค่ 12-13
ขวาเจอขวานะครับส่วนสูงของกุลวุฒิเนี่ย
เดนมาร์กคู่แข่งเดนมาร์กชาวเดนมาร์ก
171 ส่วนอัสเซนนี่ก็คือสูงมากๆเลยครับ
วิกเตอร์ อเล็กซัน
194 เซนติเมตร อีกหนึ่งเบื้องหลังที่น่าสนใจและก็น่ากล่าวถึงก็คือการได้นักจิตวิทยาซึ่งเป็นคนที่
คู่แข่งน้องวิวค่ะ
ไปช่วยทางเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจคว้าเหรียญทองโอลิมปิกคราวที่แล้วก็คืออาจารย์ปลานะครับ เป็นทางดร.วิมลมาศประชาคุณ ซึ่งก็เป็นนักจิตวิทยากีฬาโดยตรงก็มาช่วยพูดคุยเพื่อเรียกว่า ปรับในเรื่องของความกดดัน
สงสัยคืนนี้ไม่นอนแน่ป้าจุ๊บ
คิดในเกมที่เจอความกดดัน การ เรียกว่าทำยังไงให้สถานการณ์ในเกมที่เครียด
รอเชียร์แบบนี้แหละ
คลี่คลายลง ซึ่งดูวิวก็จะเป็น นักกีฬาที่เราดูแล้วดูไม่เครียด
ดูไม่เครียดแต่จริงๆเครียดนะเขา
จะเห็นเวลาให้สัมภาษณ์
ใช่ครับ
ไม่เคยเครียดเลยไม่เคยพูดเรื่องแบดมินตันเลย
ครับ จริงครับ
ให้สัมภาษณ์นี่คุยแต่เรื่องอะไรคุยเรื่องลิเวอร์พูลคุยเรื่องพระเครื่อง
เรื่องลิเวอร์พูลครับ ก็ ต้องบอกว่าการที่ลิเวอร์พูลของเราสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ก็น่าจะทำให้เขามีความมั่นใจแล้วก็กำลังใจที่มันยืดขยายมากกว่าเดิมนะครับ
ส่งกำลังใจให้น้องนะทุกคน ให้ได้เหรียญทองกลับบ้าน เหรียญโอลิมปิก
ระยะคือบางทีเนี่ยลิเวอร์พูลชนะอาจจะชนะทีมอื่นเอาอาจจะดีใจแค่วันสองวันนะครับแต่ถ้าเป็นคู่รักคู่แค้นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องบอกว่าเดอะค็อปเนี่ยดีใจได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับ
หนึ่งเดียว
เราจะเห็นโค้ชเกี่ยวกับลิเวอร์พูลตลอ้ดผู้ตัดสินจากเอสโตเนียนะครับ
โอ สวยนะเนี่ยผู้ตัดสิน
เอริสเอสตาลู เราจะมีผู้ตัดสินควบคุมการเสิร์ฟอีกท่านหนึ่งครับ
เอสโตเนีย
เป็นจากสหราชอาณาจักรนะครับพอลบัคแฮม
คนเยอะมากเลยเต็มสนาม กองเชียร์ไทย
เดี๋ยวใกล้ที่จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับโค้ชของวิกเตอร์แอสเซนก็ถือว่าเป็นโค้ชคู่ใจเลยครับเคนเนตโยนัสเซนเนี่ย
ครับ
ทำงานร่วมกับแอสเซนมานานแล้ว
กำลังใจให้น้องวิวนะคะ
ส่วนของไทยก็เป็นโค้ชเป้ครับ
กองเชียร์ไทย
โค้ชเป้ทัพพลเงินศรีสุขนะครับ
เป็นลูกชายของแม่ปุกเลยนะ
ครับ